ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 นะครับ ครับวันนี้พอเตรียมผ้ามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 67 ลาวพัฒนาออก
นางข้าง
152 858 ครับเลขล่างก็ออก28เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มีผู้โศกผู้มันบ่เนาะพี่น้อง กับอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับ ครับบน วิ่งรูด7กับ8กับมา8นะพี่น้องเนาะ8มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับส่วนล่างวิ่งรูด8กับ9กับเข่านะพี่น้อง28เข้าตรงๆนะครับเด้อ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ เข้าล่างตรงๆนะครับเนาะ เกือบพี่น้องเกือบแตกทั้งบนทั้งล่าง ครับนี่84 83ออก58นะครับ เอาวันนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับเนาะ ครับ วันจันทร์นะพี่น้อง เซียนคนริมทาง บนวิ่งลูดนะครับ6 กับ 7นะครับ ครับจับคู่เน้นๆพี่น้อง64 65 74 75นะครับ กัน66 76นะครับตกกันพี่น้อง ครับ ล่างวิ่ง8 กับ 9พี่น้อง ครับ ชัดเจนบอกพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง 84 85 94 95
เบิ่งเด็กหน่อย เบิ่งเด็กน้อยนกออกได้บ่สำ
ตัวกันนะพี่น้อง8
บ่ออกบ่ได้ให้เราไปสองสามขวบ
8 6
เด็กน้อยส่ำนั้นออกได้สองขวบ ก็บ่ได้
96นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิเอาให้เบิ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับชัดเจนบ่ครับ นี่อาจารย์มันส่งมาให้เนาะครับเนาะ
ย่าอย่าเพิ่งเก็บ
ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ขับบนวิ่งรูด 6 กับ 7 พี่น้อง ขับจับคู่ 6 4 6 5 7 4 7 5 ตัวกัน 6 6 7 6นะพี่น้องเนาะ ขับส่วนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 ขับจับคู่ 8 4 8 5 9 4 9 5 กัน 8 6 9 6 นะครับเนาะ เอาขอให้ปังๆอีกเด้องวดนี้ ครับขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็จะได้สุกๆมันๆกัน นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ที่ให้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกทั้งบนทั้งล่าง นะครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พอแต้มน้ำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พอแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพอแต้ม ครับพอแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกตาลาบให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม